Wait a minute.
แต่กูเข้าตั้งใจไม่มีใครเข้ากับกูเลยสักคนสุดยอดจริงๆแล้วกูรักพวกมึงมาก
อย่ามีดอย่ามีดไม่เอาไม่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 
เออเอาเลยพี่ ไอ้มีดมีดมีด โอ้โห
ดอกมีอยู่แล้วตรงนี้ เดี๋ยวไม่วิ่ง ลูกเพลงมาแล้วจ้าไป
How do you think I will open the door? I opened the door using smoke. The second step, the enemy side opened the door for all wrong. I use my feet to open the door.
Wait a minute.
ดูกูจีเนี่ยกูจีเนี่ย
แน่ไอ้สัตว์
Boom headshot Boom headshot Boom headshot
You're the last one. Complete the mission.
1 2 3
เฮ้ยกินตึงไงกินตึงไง เหี้ย คนเอา
โอ้ย 120เตะเลย
2
ไปดาวแดง
3
โอ้
แน่เดือนแปด
Oh shit, not good.
Huh?
What the fuck ยิงลงมาหลังดอกเลย ใคร
เออได้เออยิง
ไอ้
skin ใหม่ปั๊บว่ะ
โอ้หัวมันรู้กูพี่ โอ้ยเฉียดรอมาละ สมมติ จะรู้ กำลังโดดในที่ที่มาได้ไงเนี่ย ไม่เข้าอะไรควายเข้า โอ้โหก็เนาะ หลัง อ๋อ เรามันสองคนวะ
อะไรของมันวะ
ได้เอ๋
ยิงด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ย
One enemy remaining.
เจ๊เราจัด
อุ้ย
ซีดีตัวท้าย สวยเจม
ซูมสโคป
เจ็บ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 นัดเดียว เจ็บ
<laughs>
One enemy remaining.
โอ้ข่วยเอ้ย
โคตรเหมือนนะตอน
One enemy remaining.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Ah be abi.